ตามต่อเรื่องแม็ค อนุสาวรีย์นะคะที่บุกไปชิงทรัพย์ภายในบ่อนการพนันที่ดินแดงบ่อนก็อยู่สักใกล้ๆกับโรงพักนะคะเรื่องนี้มันก็สะเทือนถึงเรื่องของการตรวจสอบบ่อนการพนันสะเทือนถึงการเด้งตำรวจในพื้นที่เพราะว่ามันมีภาพชัดเลยภาพจากกล้องวงจรปิดในบ่อนการพนันเนี่ยภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแม็กเองก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
ครับ
เพราะแม็กเองก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะศาลท่านไม่ให้ประกันตัวนะคะเพราะบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากในแม็กก็คือนายธนาดิสัยสมพงศ์ค่ะฉายาเขาคือแม็ค อนุสาวรีย์ได้เงินไปเกือบ สามแสน นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบสี่สิงหาคมมอบตัวเมื่อวานและเนี่ยเช้าวันนี้ไปพบตำรวจตำรวจก็ส่งฟ้องศาลอาญาความผิดฐานใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์โดยมียานพาหนะในเวลากลางคืนและเรื่องของการพกสิ่งเทียมอาวุธปืนคือปืนที่เขาใช้เขาบอกเป็นบีบีกัน เจ้าตัวบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบค่ะทะเลาะกับการของบ่อนไม่ได้เจตนาจะแบบตั้งใจไปชิงเงินแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้มีนายสั่งให้มาเปิดโปงบ่อนนะคะไม่กังวลที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ ตัวเองเนี่ยเล่นพนันที่บ่อนเสียเงินไปเป็นล้าน
อืม
ทะเลาะกับกาดที่บ่อนก็เลยใช้โอกาสตอนกำลังจะกลับ ไปเอาเงินมา คลิปที่เห็นในโซเชียล ก็คือเห็นเฉพาะตอนที่กวาดเงินมาแล้ว ความจริงแล้วเนี่ยทะเลาะกับกาดก่อนนะคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ คือ สามสี่ วันก่อนหน้านี้คอมเมนต์กันอยู่แล้ว แล้วเขาก็โดนรุมทำร้ายด้วยก็เลยต้องชักปืนออกมา
ครับ
คิดว่ากล้องวงจรปิดที่เหลือน่าจะมีภาพเหตุการณ์อื่นๆที่มันเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วย
ยังไงผมมอบตัวอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้เจตนาจะเข้าไปปล้น ครับเพราะถ้าถ้าเกิดคลิป คลิปว่ามันออกมาเฉพาะตอนที่ผมกวาดเงินนะครับ แต่จริงๆกล้องมันสี่ห้าสิบตัวถ้ามันออกมาหมดมันเห็นหมดผมเข้าไปผมทะเลาะวิวาทกันก่อน แล้วผมก็แค่คนเล่นผมไม่มีตังค์ผมเลยหยิบตังค์มา
ก็เลยหวังว่าจะได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเหมือนที่แม็กบ
อ๋อ
อกว่ามีหลายตัวมาก
บอกทะเลาะกับการ์ดก่อนแต่ก็เนี่ยแหมผมไม่มีตังค์ก่อนจะออกไปผมก็เลยหยิบตังค์ไปเลย
อ่า เผื่อถ้าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดมันอาจจะขยายผลอะไรได้เพิ่มด้วยไหมก็ไม่รู้เนาะ
เห็นบอกเอาตังค์ไปใช้หมดแล้วนะ
อืม
สองแสนเจ็ดนะ
ค่ะ
คืนเดียวใช้หมดแล้ว
หมดเลยเหรอคะ
บอกไปใช้น่งใช้หนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืมแต่ศาลท่านบอกว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยค่ะมันอุกอาจมากไม่ยำเกรงต่อกฎหมายมีอัตราโทษสูงถ้าปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็อาจจะไปก่อให้เกิดพยันตรายอื่นได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ตำรวจก็ยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัวด้วยก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
อื้อฮือ
มีผู้ชายคนนึงค่ะใส่เสื้อสีฟ้าบอกว่าไปพบกับตำรวจสน.ดินแดง
ครับ
สัก สิบเอ็ดโมงกว่าๆเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะคะ คือทีมข่าวของเรา พยายามจะถาม
อืม
ว่ามาพบตำรวจเนื่องด้วยเหตุการณ์อะไร
เออ
สาเหตุอะไรแต่เขาก็ไม่พูดอะไรแต่มาด้วยคดีนี้แหละ บอกว่า
คดีของแม็กเนี่ยนะ
สงสัยเป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่า
ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นหรืออะไรก็ไม่เออ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงคือนักข่าวก็พยายามจะถามไงรู้แค่ว่ามาด้วยคดีเนี้ย
เผอิญพี่เขาไม่ได้บอกว่าเขามาด้วยเหตุผลไหน
ใช่ไงเป็นแบบอะไรส่วนไหนของคดีก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม
อืม
อ่ะเดี๋ยวมีอีกค่ะมีผู้ชายใส่เสื้อสีดำนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ครับ
มาที่สน.ดินแดง
อืม
ตอนบ่ายโมงนิดๆทีมข่าวก็ถามอีก
เออ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยเรื่องอะไรมุมไหนยังไง
เออ พี่เขาว่ายังไง
ไม่ตอบอีก
ไม่ตอบนะ
เดินหนีเดินเลี่ยงไปบอกมาหาเพื่อน
เอามาหาเพื่อน
มาทำธุระ
อืม
แต่เขาห้องสอบสวนนะคะ ก็เป็นห้องเดียวกันกับผู้ชายคนเมื่อกี้นะคะพี่อุ๋ย
อืม
นี่ค่ะเข้าไปในห้องเดียวกันเลยถูกสอบปากคำทั้งคู่ในคดีนี้แหละ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าในส่วนไหนยังไง สอบปากคำอยู่นานค่ะสามชั่วโมงกว่าสุดท้ายตำรวจควบคุมตัวนายวิชาญคล้ายเพชร
ครับ
อายุห้าสิบสองปี
อา
คือใครคือผู้ชายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเสื้อสีฟ้าๆเขาเป็นเจ้าของบ่อน
อืม อ้าวเหรอ
นี่ไงคนเมื่อกี้
เออ
ที่เขาไม่ตอบว่ามาทำไมอ่ะ
แล้วพี่เขาจะขึ้นรถอะไรเนี่ย
เขาต้องขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือ
นั่นไง
ผู้ชายเสื้อดำเมื่อกี้ที่ไม่ตอบ
อา
ก็ด้วยค่ะ
ขึ้นรถคันเดียวกันเลยเหรอ?
ก็ถูกควบคุมตัวด้วยค่ะ
อืม
นี่คนนี้เจ้าของบ่อนนะคะเสื้อฟ้านะคะนายวิชาญอายุห้าสิบสองตอนแรกเดินเข้าไปในห้องสอบสวนไม่ตอบว่าเป็นใคร
ครับ อืม
สุดท้ายโดนควบคุมตัวตำรวจบอกเป็นเจ้าของบ่อน คือผู้ชายเสื้อดำอีกคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างมาอีกเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็โดนควบคุมตัวเหมือนกันทีนี้เขาก็ตอบแค่ว่าผมตอบไม่ได้ผมไม่ขอตอบนะคะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดหนึ่ง
แล้วเราเช่าสัญญานั้นมาตั้งแต่เดือนมกราเหรอคะ เราเช่าสัญญานั้นทำเพื่ออะไรอะคะทำเพื่อโต๊ะสนุกหรือว่าอะไรยังไงอะคะ
คุณผู้ชมคะศาลท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายวิชาญที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของบ่อนค่ะ
ครับ
ก็มีวงเงินประกัน หกพัน บาท
อืม
นี่นะคะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดงก็บอกว่าผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้ เจ้าของบ่อนตัวจริง มีเอกสารหลักฐานสัญญาเช่ามาเป็นหลักฐาน เป็นสัญญาเช่าตั้งแต่ห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละ เปิดเป็นโต๊ะสนุก
ครับ
แต่ตำรวจไม่ได้กวดขันเลยดัดแปลงโต๊ะสนุกเป็นบ่อนการพนันซะเลย
อ๋อขอเปิดเป็นโต๊ะสนุก
อืม
บังเอิญตำรวจไม่ค่อยได้มาดู
อืม
แม่ไปแอบเปิดเป็นบ่อนข้างในเหรอเนี่ย
อืมแต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหลายปีแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ที่รู้ว่ามีบ่อนเนี่ยหลายปีแล้วไม่ใช่หรอ
นี่สงสัยคิดว่าจะไปเล่นสนุกกันเปิดเข้าไปเอาเป็นบ่อน
อ้าวแล้วเสี่ยเปียกล่ะเสี่ยเปียกมีตัวตนจริงไหมเนี่ยรู้จักกับเสี่ยเปียกไหมเนี่ย
เออ เห็นบอกเป็นของเสี่ยเปียกไม่ใช่เหรอ
เอาอยู่ระหว่างตรวจสอบเชื่อมโยงอยู่ค่ะว่ามันเชื่อมโยงกันจริงหรือเปล่าเสี่ยเปียกคือใครมีตัวตนจริงไหม
อืม
เกี่ยวข้องยังไงเจ้าของบ่อนตัวจริงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
ครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่บ่อนที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เออ
โอ้โหคุณผู้ชมไออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นบ่อนเนี่ยที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะที่เห็นในกล้องวงจรปิดอะ
เป็นยังไง อ่า
ไม่เหลือแล้ว
เก็บแล้วเหรอ
ไม่เหลือเลยไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้โต๊ะเตอะอะไรพวกเนี้ย
ใครเก็บอ่ะ
ไม่รู้เลยพี่อุ๋ย
เอาเมื่อวานยังเห็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันอยู่เลยมันต้องเป็นพื้นที่กั้นเป็นการพิเศษไม่ใช่เหรอมันเป็นบ่อน
ไม่มีแล้ว
ที่มันอยู่ในคดีอ่ะ
กล้องวงจรปิดละมีไหม
เออ
ไม่มีแล้ว ถอดออกไปตั้งแต่วันเกิดเรื่องในคลิปภาพเนี้ย
ตำรวจเก็บไปเองหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจ
เป็นหลักฐานในคดีหรือเปล่า
อยากจะถามตำรวจเหมือนกันว่าไอ้ที่เก็บไปเกลี้ยงเลยเนี่ยคือใครเก็บหรือว่าตำรวจเก็บไปเป็นของกลางหลักฐานอะไรทางคดีหรือเปล่านะคะ
เก็บเกลี้ยงเลยสะอาดหมดจดเลย
เกลี้ยงเลยค่ะก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำเจ้าของที่ตรงนั้น กาดคู่กรณีที่บอกทะเลาะกันก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ที่แม็กบอกทะเลาะกับกาดก่อนนะคะก็ต้องสอบปากคำกาดด้วย
ครับ อืม
แล้วต้องตรวจสอบด้วยว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่บุกไปบ้านของคุณแม่แม็กอะค่ะ
ครับ
เป็นใคร
เออ
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ตำรวจนะคะตำรวจบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ตำรวจแต่ไม่รู้ใครอะค่ะก็เดี๋ยวจะต้องเรียกคุณแม่ของแม็กมาสอบปากคำเหมือนกัน
คือก่อนแม็กจะมอบตัวเนี่ยยังมีที่ไปเคาะห้องย่าของแม็กด้วยใช่ไหม
ใช่ไงแม็กเขาเลยกลัวเรื่องของความปลอดภัยเลยมอบตัวดีกว่าเพราะกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่รู้เป็นใคร
จนแม็กบอกผมอยู่ไม่ได้แล้วภาพมันเปิดเผยออกไปเนี่ยโอ้โหคนเสียประโยชน์เนี่ยเยอะเหลือเกิน
อื ม
นี่อันนี้ตอนที่ไปที่ห้องย่าของแม็กเขานะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับส่วนกล้องวงจรปิด ฝั่งตรงข้ามหอพักแม่ของแม็ก พบว่า สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที นะฮะมีกลุ่มชายฉกรรจ์ขี่จักรยานยนต์สองคันมาจอด นี่ฮะเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็มายืนคุยตกลงอะไรกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วมีคนร่างท้วมๆใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นเดินเข้ามาในหอพัก จุดที่เอารถมาจอดนะฮะ โดยผู้ชายคนนี้เปิดแมสด้วยนะฮะ เหมือนจะเข้ามาทำอะไรบางอย่าง ก่อนจะเดินออกไปจากหอพัก แล้วเข้าไปในตึกห้องเช่าของแม่ของแม็ก กับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาด้วยกัน ผ่านไปสักสามนาที ก็เดินลงมาจากตึกห้องเช่าที่แม่ของแม็กอยู่นะฮะแล้วก็มีผู้ชายร่างท้วมๆเดินมานั่งเก้าอี้ในตึกที่เอารถมาจอด นั่งอยู่สักยี่สิบนาทีกว่า มีอีกห้าคนที่เดินกลับเข้าไปในตึก ที่แม่ของแม็กอยู่ แล้วก็กลับลงมากันมายืนคุยกันอยู่ที่หน้าตึก ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
ค่ะ
ตอนที่เข้ามาคือ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ คุณแม่ของแม็กนะฮะ คุณแม่อายุหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายกลับมาบ้าน อ๋อตกลงคือมาหาแม่อ่ามาหาแม่ถูกแล้วผมขออภัยไม่ใช่มาหาย่ามาหาที่มีภาพที่บนตึกด้วย
ค่ะ
อ่าวันนี้เราได้ภาพเพิ่มก็คือตอนที่อยู่หน้าตึกนะฮะ คือแม่ของแม็กเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนลูกชายก็กลับมาที่บ้านนะ มากราบขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องเสื่อมเสีย ซึ่งวันนี้มีญาติ ไปทำเรื่องยื่นประกันตัวที่ศาลให้ นะ ถ้าได้ประกันลูกชายจะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้ว แต่ตกลงไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ประกันนะครับ แม่บอกว่าแม็กเนี่ยบอกกับแม่ว่าจากนี้ไปจะเลิกเล่นการพนันแล้ว แม่ก็อยากรอดูว่าลูกเนี่ยจะเลิกจริงหรือเปล่า เพราะว่าแม็กบอกแม่มาหลายครั้งว่าจะเลิกเล่นพนันแต่เลิกไม่ได้สักทีหนึ่ง ครั้งนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมาก แม่ก็ได้แต่หวังว่าแม็กเนี่ยจะเลิกจริงๆส่วนเรื่องกลุ่มชายฉกรรจ์ที่บุกมาหาที่ห้องเมื่อวานนี้ แม่ของแม็กบอกกับเรานะครับบอกว่าไม่กังวลนะฮะ ไม่กลัวด้วยว่าจะวนกลับมาอีกนะเพราะตอนนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข่าวดังขนาดนี้แล้วแม่เชื่อว่าคงไม่มีใครกล้ามาทำอะไรแม่กับแม็ก
ค่ะ
อยากฝากบอกคนที่ติดการพนันว่าให้เลิกซะ เพราะติดการพนันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย นี่คุณแม่ของแม็กบอกเลยนะ
อืม
บอกไฟไหม้นี่ยังเหลือที่ดินนะ บ้านไหม้วอดหมดทรัพย์สินวอดหมดที่ยังเหลือ แต่การพนันสุดท้ายเนี่ยคุณจะไม่เหลืออะไรเลย
อย่าไปเล่นเลยไม่เหลืออะไรเหลือสติก็ไม่เหลือ มันมันอะไรมันปี๊ดปี๊ดกันง่ายๆ
ไฟไหม้บ้านครั้งเดียวมันยังเหลือใช่ไหมแม่
แค่นี้ ใช่แค่นิดเดียวดูสิเนี่ยโอ้โห ได้ทำเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้แม่เลยดังทั่วประเทศออกโทรทัศน์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนั่นน่ะโอ้โหชีวิตแม่หกสิบแปดปีเพิ่งเคยเจอเนี่ย
อืม อืมตาย
ตายเขาบอก เขาก็ขอโทษแม่ขอโทษก้มลงกราบขอโทษบอกเออไม่เป็นไรทำไงได้คนผิดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ อืมเมื่อวาน